ค่ะทุกคน ฮอดเวลายามฤดูกาลลงนาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายไพออกมาไถหดนาเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ อ่าย่างเข้าเดือนหกแล้วนะคะ ค่ะฤดูกาลอ่าคือเร็วเด้อคะ เนาะ เร็วอยู่เด้เนาะแต่ละปีแต่ละปีวันเวลาคือเร็วเร็วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ฮอดยามสิลงนาอีกแล้วแหม ยายไพว่ายายไพจะทันได้เมี้ยนลานทันแล้วทันได้แล้วอยู่ กินข้าวหมดบ่กี่ถุงเองสิฮอดยามหว่านข้าวอีกแล้วเนาะ ค่ะฝนตกลงมาก็ตกแรงค่ะตกแรงเติบอยู่ที่แรกก็หงน้ำพู้นล่ะเที่ยวแรก ก็บกลงแล้วค่ะ ยายไพก็เลยบอกว่าบอกน้องชายว่าให้มาไถ นาให้ <coughs> ให้เอื้อยแหน่ ไถหดนาให้เอื้อยก่อนไถประมาณสองเหล่านี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆไถสองรอบ เข้าฤดูกาลฝนเร่งแล้วเนาะ ค่ะ ฝนก็สิเริ่มมาแล้ว เข้าสู่เดือนหกเพิ่นเลี้ยงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลี้ยงบ้านแล้วเพิ่น เลี้ยงเสี่ยงทายเลี้ยงดอนตะปูญาตะปูเพิ่น แล้วก็ เฮาก็เริ่ม หดนาได้แล้วผู้ลางคนเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดเอาบุญเบิกบ้านก่อนอันนี้ยายไพก็ว่าแต่เพิ่นเลี้ยงบ้านแล้ว ยายไพก็บ่ถือก็เฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่าแหกนาขวัญเพิ่นก็แห้งแล้วเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปของเฮานี่ล่ะค่ะเพราะว่าต่อไปหั้น อ่ารถไถสิอั่งจั่งซี้นะก็เลยบอกน้องชายมาไถให้ ยายไพก็เลยออกมาเบิ่งนี่ล่ะนายายไพค่ะ พู้นเหลียวไปยาวริบลิ่วนั่นก็คือ อ่าทางเทิงพู้นก็เป็นยายไพว่าสิเฮ็ดอ่าบ้านพัก บ้านสวน อ่าริมน้ำแต่ก็บ่มีโอกาสได้ออกค่อยได้ออกไปดอกค่ะ เพราะว่าเบิ่งแล้ว เวลาก็บ่ค่อยมีเพราะว่าลูกๆก็ไปต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานเนาะค่ะเนาะมีงานประจำทำแต่ละคนของเพิ่น ค่ะหลานก็พักอยู่สารคามมาแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือปิดเทอม ค่ะพู้นล่ะก็น้องชายก็ไถหดใกล้สิแล้วล่ะค่ะเดะงานนี้ล่ะงานสุดท้ายเนี่ยติดห้วยพู้นทางนายายไพอยู่ริมน้ำ ค่ะ ก็ งานนี้เป็นงานที่สิยายไพสิหว่านข้าวเจ้าก็แยกกันหว่านเนาะค่ะงานข้าวเจ้ายายไพก็สิหว่านข้าวเจ้าทุกปีเพราะว่ามันมันข้าวข้าวที่มันหล่นไว้ก็มีเนาะค่ะมันสิปนกันถ้าไปหว่านข้าวเหนียวใส่อีกมันสิแข็งโพด ค่ะบ้านพี่บ้านน้องของเราไถลงไถหดนากันไปเนาะค่ะ ซุมื้อนี้ก็ ว่าไถหดนาก็บ่ได้ลำบากอิหยังมากมายดอกค่ะเพราะว่ามันเป็นรถไถใหญ่ไถเนาะแต่ก่อนรุ่นยายไพเป็นสาวก็คือเอางัวเอาควายเอาควายเนี่ยไถไถ หดนา ก็ไถกันเองยายไพไถเป็นเด้อเฮ็ดเป็นทุกอย่างล่ะค่ะเรื่องนายายไพบ่ถนัดปานใดแต่ไร่เพราะว่า ยายไพ สิได้เฮ็ดแต่นา ถ้าเฮ็ดไร่เนี่ยก็ พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดเก่งอยู่ค่ะ หมวด หมวดน้องชายหมวดหยังเฮ็ดเก่งอยู่ ยายไพบ่ค่อยได้อยู่บ้าน